ชาธิปไตยทุกท่าน ทั้งพี่น้องที่มาจากจังหวัดนนทบุรีมาจากตามต่างจังหวัด วันนี้หวีผมกันหรือยังครับ แต่พี่น้องครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ที่หน้าปปช.ฮะ ไอ้อะไรที่ต้องหวีที่ต้องล้างเดี๋ยวเราไปพูดกันที่บ้านเราที่สมุทรปราการดีไหม นะฮะ หลายคนเชียร์เหลือเกิน อยากจะให้ผมพูดอยากจะให้ผมอ่านก่อน ไอ้ใจผมมันก็อยากละครับ แต่ด้วยว่าตรงนี้เป็นเวทียุทธศาสตร์ ที่เรา จะต้องต่อสู้กับปปช.ดังนั้นแล้วเวลาที่ผมขึ้นพูดอยู่บนเวทีเนี่ย พี่ณัฐวุฒิพี่จตุพรเนี่ยเขาเป็นเวทีถลกหนังเทือก ส่วนสำหรับผมเนี่ย ผมจะเป็นเวทีสำหรับถลกหนังหัวปปช.ครับพี่น้อง <laughs> พี่น้องครับ ถามว่าทำไมวันนี้ เราจึงต้องมา ทุกคนเขาตอบเป็นเสียงเดียวกัน ก็เพราะว่าไอ้พวกปปช.โดยเฉพาะไอ้วิชามหาคุณก็พวกมึงเฮี้ยไงครับพวกเราถึงมา ครับ เอาถึงพริกถึงเกลือนะ พี่น้องครับ หลายๆโครงการหลายๆนโยบาย
ครับขออนุญาต น้องเดียก่อน ตอนนี้เราผสมปูนกับผสมทรายไว้เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เทเป็นคันไว้เป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป เราก็จะสั่งเป็นปูนกระสอบสำเร็จมาแล้วก็ผสมลาด รถเข้าไม่ได้ตอนนี้ออกไม่ได้ ฉะนั้น ผมจะเปิดประตูนี้ให้ประตูเดียวให้เจ้าหน้าที่เข้าทางนี้ เจ้าหน้าที่ เป็นผู้ที่น่ารักเราให้เข้าไปได้เพราะว่าเขาจะต้องไปทำความสะอาดเก็บเอกสาร แต่ อนุกรรมการพร้อมในวิชามหาคุณเราไม่ให้เข้า ถ้าอยู่ข้างในเราก็ไม่ให้ออก เพราะว่าวันนี้ทำตัวเงียบเฉย ทำตัวเงียบเฉยไม่มาตอบอะไรกับพี่น้องประชาชนให้ทราบเลย ถือว่าไม่ให้เกียรติกันและกันไม่มีปัญหาครับวิชาเอ๋ย ไม่มีปัญหาครับ วันนี้ค่ำคืนนี้ เดี๋ยวแดดล่มลมตกนิดหนึ่งนะครับ อีกให้เวลาอีก10 นาที คุณข้าวเหนียว LA นะครับสั่งปูนมาอีก20 ลูก เอาปูนมาอีก20 ลูกแล้วก็ผสมกันตรงนั้นเทกันตรงนั้น ไม่ให้ออก แล้วก็ไม่ให้เข้า ปิดทันที วันนี้เราถือว่าสุขดิบพรุ่งนี้วันจริงครับพี่น้องวันจริงปิดจริงเอาจริง ฉะนั้นก็ฝากพี่น้องสื่อเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง10 นาทีผมจะขึ้นมาแถลงข่าวกันในช่วง 16:30 น.ตอนนี้ให้น้องเดียได้คุยกับพี่น้องสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับ ถามว่าวันนี้ปปช.ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรอิสระ มีอำนาจในการตรวจสอบจะชี้มูลความผิดใครเขาก็ได้ แต่วันนี้มันหมดความชอบธรรมในการปฏิบัติหน้าที่แล้วเพราะว่าวันนี้ปปช.ทำตัวให้ประชาชนเขาเห็นชัดกันแล้วว่ามึงกับประชาธิปัตย์มึงเป็นพวกเดียวกัน พี่น้องจำได้ไหมครับ หลายๆโครงการหลายๆนโยบาย ของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ตอนที่ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยการอุ้มสมของขบวนการทหารฝ่ายอมาตยาธิปไตย อุ้มนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยที่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง พอขึ้นมาแล้ว นโยบายต่างๆของตัวเองไม่มีอะไรสิ่งแรกที่เขาทำคือการกู้เงินมาเพื่อที่จะเอามาโกงในโครงการต่างๆของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พี่น้องครับ ท่านจำโครงการเช็คช่วยชาติได้ไหมครับที่มันเอาเงิน 2,000 ไปแจกให้กับไอ้คนที่มีงานทำแต่คนยากคนจนมันไม่ยอมให้ บอกว่าเช็คช่วยชาติ จะต้องเอามาแจก เพื่อที่กระตุ้นเศรษฐกิจและถามว่าตอนอภิสิทธิ์มันเป็นนายกเศรษฐกิจมันดีไหมครับไอ้ปปช.เช็คช่วยชาติ เอามาแจกเฉพาะคนที่มีเงิน มีรายได้ เป็นคนที่อยู่ในทะเบียนประกันสังคม แต่กับคนจน คนขับแท็กซี่ คนลากหญ้า คนไม่มีเงินประกันสังคมมันไม่ให้ เงิน 2,000 ที่เอามาแจก ก็เอามาแจกกันฟรีๆ โดยที่ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลย พี่น้องรู้ไหมครับ โครงการเช็คช่วยชาติ จากเดิมทีที่ประชาชนเราเป็นหนี้กันอยู่แล้ว พออภิสิทธิ์เราเป็นหนี้ตอนสมัยยุครัฐบาลคมช.ที่มันทำไว้ พออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นนายกรัฐมนตรีหนี้รายหัวของประชาชนภายในระยะเวลา3 เดือนเพิ่มขึ้นมาเป็น 12,500 บาทต่อหัวต่อคนจากโครงการเช็คช่วยชาติของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พวกเครือข่ายธุรกิจ ที่เป็นริ้วล้อ เป็นนายทุนเป็นท่อน้ำเลี้ยงของพรรคประชาธิปัตย์ ออกโปรโมชั่น ออกมารับกับโครงการเช็คช่วยชาติ แต่สุดท้ายแล้วโครงการเช็คช่วยชาติ 2,000 บาท ไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจอะไรเลยแล้วปปช.ก็ไม่ได้มาตรวจสอบอะไรด้วยทั้งที่มันเป็นงบประมาณและภาษีของเราแต่อภิสิทธิ์เอาไปละเลงเล่นเล่นกันจนเละประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยผ่านงบประมาณของประชาชนไปเปล่าๆพี่น้องรู้ตัวเลขไหมฮะ ตัวเลขของโครงการเช็คช่วยชาติเงิน 2,000 บาทที่เขาเอาไปแจก ให้กับคนที่มีงานทำแล้วเนี่ย ยอดเงินรวมทั้งหมดในสมัยรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ทำโครงการเช็คช่วยชาติยอดเงินรวมทั้งหมด 16,277,630,000 บาทหายไปเปล่าๆหายไปฟรีๆโดยที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยครับพี่น้อง เอาไปตอบแทนกัน กับคนที่เป็นฐานเสียงของตัวเอง ถามว่าวันนี้ สิ่งที่เราต้องทำ นั่นคือการที่เราจะต้องชำแหละ ความชั่วความเลวของพรรคพวกของไอ้ปปช.ชุดนี้ไหนๆมึงก็เป็นพวกเดียวกันวันนี้ประชาชนจึงต้องมาแฉมาชำแหละให้เขารู้เช่นเห็นชาติว่าไอ้สันดานปปช.เหี้ยพวกนี้มันเป็นยังไง พี่น้องครับ ตอนสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี มีโครงการทุจริตต่างๆมากมาย ปกป้องพรรคพวกเพื่อนพ้องของตัวเองแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจโดยที่เรียกรับเงินสินบาทค่าสินบนเรียกเงินใต้โต๊ะ พลตำรวจเอกสมคิดบุญถนอมแต่ก่อนมันเป็นพลตำรวจโทนะ สมคิดบุญถนอม เป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์ เป็นริ้วล้อของพรรคประชาธิปัตย์มาโดยตลอด พอนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ส่งพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม ไปเป็นผู้บัญชาการภูธรภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่ หวังว่าจะเอาสมคิดบุญถนอมเนี่ย ไปทำการสลายมวลชนคนเสื้อแดงแถวจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดทางภาคเหนือเอาให้เกลี้ยงเอาให้ราบคาบ แต่พี่น้องครับ พลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม เป็นนายตำรวจใหญ่ สายฟากฝั่งของอมาตย์ของพรรคประชาธิปัตย์ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี ข้อหาอุ้มฆ่าอุปทูตชาวซาอุดิอาระเบียชื่อมูฮัมหมัดอาลูเอลี ซึ่งเป็นพระญาติของกษัตริย์ไฟซานของประเทศซาอุดิอาระเบีย เอามาดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการภูธรภาค 5 ศาล ยื่นคำร้อง ฟ้องพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมในขณะนั้น ว่าคดีมันมีมูลความผิด ว่าตัวเอง ตกเป็นจำเลยในข้อหาอุ้มฆ่าอุปทูตซาอุก็คือมูฮัมหมัดอาลูเวลี ซึ่งเขาเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะมาเสาะแสวงหาเพชรซาอุที่หายไปจากประเทศซาอุดิอาระเบีย สุดท้ายแล้ว พอนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขึ้นมา เอาพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมมานั่งอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงระหว่างปฏิบัติงานดำเนินงาน มีการโยกย้ายข้าราชการนายตำรวจระดับสัญญาบัตรขึ้นไป ผลปรากฏว่า มีการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกร้องเงินสินบนเงินใต้โต๊ะค่าโยกย้ายเจ้าหน้าที่ข้าราชการตำรวจตั้งแต่ระดับสัญญาบัตรขึ้นไป ผลสุดท้ายมีคนยื่นเรื่องเข้ามาปปช.นี่ไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ตรวจสอบอะไรเลยครับพี่น้องครับปล่อยเกียร์ว่างหมด แต่เราต้องเข้าใจแหละครับเพราะสมคิดบุญถนอมเขาถูกฟ้องในคดีใหญ่คดีอะไรฮะคดีเพชรซาอุ พอหลังจากนั้น พลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม ดำรงตำแหน่งครบวาระที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผลปรากฏว่าแทนที่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะสั่งให้เลิกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่สั่ง กลับย้ายพลตำรวจโทสมคิดบุญถนอมเข้ามาเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อหวังว่าจะเอาขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งภาคแห่งชาติเพราะว่าเป็นลูกน้องของตัวเอง สุดท้ายแล้ว ท่านอุปทูตซาอุดิอาระเบีย ก็ทำเรื่องร้องเรียน ไปยังรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ก็ไม่สนใจ จนสุดท้ายแล้วต้องใช้มาตรการทางการทูตโดยห้ามพี่น้องมุสลิมชาวไทยเข้าไปแสวงบุญที่นครเมกกะประเทศซาอุดิอาระเบียพี่น้องครับ โดยที่ประเทศซาอุเขาไม่ออกวีซ่าให้ สุดท้ายแล้ว วันนี้ พลตำรวจโทสมคิดบุญถนอม เอาละครับปรบมือให้กับเทศบาลนนทบุรีหน่อยนะ รถห้องน้ำมาแล้ว สุดท้ายแล้ววันนี้ก็เข้าไปเป็นจเรตำรวจ แล้วคดีความเกี่ยวกับการอุ้มฆ่านายมูฮัมหมัดอาลูเอลี่อุปทูตชาวซาอุ รัฐบาลนายอภิสิทธิ์ปล่อยให้หมดอายุความโดยที่ไม่ดำเนินการใดๆสมคิดบุญถนอมไม่ได้ขึ้นศาลแล้ววันนี้ก็ยังลอยนวลในสังคมครับพี่น้อง ผมถามปปช.ครับ การที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะปล่อยให้คดีอุ้มฆ่าอุปทูตชาวซาอุดีอาระเบียหมดอายุความมันเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ไหมครับปปช.ทำไมไม่ตรวจสอบล่ะครับปปช.พี่น้องครับ วันนี้มันเลยให้เห็น ความเป็นสองมาตรฐาน ขององค์กรอิสระของประเทศไทย ว่าวันนี้ความยุติธรรมในประเทศไทยมันไม่มีมันหายไปจากคนไทยไม่มีอีกแล้วครับพี่น้องประชาชน พี่น้องครับ โครงการโรงพักสร้างไม่เสร็จ396 แห่ง ตอนนั้นสมัยนั้น พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ เป็นผู้ช่วยผบ.ตร.ในขณะนั้น พี่น้องที่เคารพครับ ทำโครงการสร้างโรงพักตำรวจขึ้นมา แล้วก็สั่งให้ตำรวจ เขาทุบโรงพักเก่า รื้อโรงพักเก่าเพื่อที่จะสร้างโรงพักใหม่ การประมูลงานก็เป็นไปตามปกติเป็นไปตามขั้นตอน ตอนที่พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนั้น ให้มีการประมูลตามพื้นที่ ของแต่ละจังหวัด เพื่อที่จะกระจายรายได้ ให้กับผู้รับเหมา แต่พอถึงเวลาแล้วนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี สุเทพเทือกสุบรรณเป็นรองนายก พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ ขึ้นมาเป็นผู้รักษาเป็นรักษาการผบ.ตร.ยกเลิกโครงการการก่อสร้าง แต่ปรับเปลี่ยนการประมูลเอาจากการประมูลที่เอาลงในเครือข่ายในพื้นที่เพื่อที่จะกระจายรายได้ให้กับผู้รับเหมาในพื้นที่ เอาการประมูลมากอดไว้อยู่ในมือพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะเพียงเจ้าเดียวและผูกขาดผู้รับเหมาเอาผู้รับเหมาเจ้าเดียวขึ้นมา หัวประมูลกัน สุดท้ายแล้ว โครงการนี้ สร้างก็ไม่เสร็จ โรงพักเหลือแต่เสา เสาก็ขึ้นสนิม วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ต้องไปอาศัยวัด อาศัยกลางเต็นท์ เพื่อที่จะประชุมเพื่อที่จะทำงานการทุจริตคอร์รัปชัน เห็นกันชัดๆแต่ปปช.วันนี้ คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ยื่นเรื่องเข้าไปที่ปปช.ปปช.ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยครับพี่น้องครับไม่สนใจอะไรเลย เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวช่วงเวลาต่อจากนี้ เขาจะแถลงข่าวกัน เดี๋ยวช่วงหัวค่ำผมจะมาชำแหละปปช.ให้ฟังอีกเดี๋ยวต่อเนื่องกันนะ จากเรื่องของตำรวจเนี่ยแหละโรงพัก396แห่ง เอานะ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาขึ้นมาแถลงข่าวนะครับเดี๋ยวเจอกันครับช่วงหัว